กระตุกต่อมคิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการ กระตุกต่อมคิดนะคะกับดิฉันธัญญาอันตันทเสถียรค่ะรายการที่จะมาสร้างสรรค์ความคิดรูปแบบใหม่กับมุมมองนักคิดระดับแนวหน้าของประเทศไทยจากสมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวาที่คิดเป็นและคิดต่างนะคะเพื่อที่จะมาพัฒนาศักยภาพใหม่ของสินค้าไทยให้ก้าวไกลไปสู่ตลาดโลกค่ะและผลิตภัณฑ์นะคะที่จะมากระตุกต่อมคิดของเราในวันนี้คืออะไรนั้นไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์นะคะที่จะมากระตุกต่อมคิดของเราในวันนี้ค่ะนั่นก็คือของจิ๋วจากกลุ่มสิ่งประดิษฐ์จากดินไทยนั่นเองค่ะซึ่งก็ได้รับรางวัล OTOP 5 ดาวมาการันตีนะคะงานนี้ค่ะต้องอาศัยทั้งเวลาสมาธิแล้วก็ความอดทนใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำได้นะคะซึ่งก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นช่องทางในการทำเงินให้กับกลุ่มสิ่งประดิษฐ์จากดินไทยจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ
งานย่อส่วนหรือของจิ๋วภายใต้การทำงานร่วมกันของกลุ่มที่มีชื่อว่าสิ่งประดิษฐ์จากดินไทยเป็นสินค้าที่แสดงถึงศักยภาพงานฝีมือการปั้นของจิ๋วอย่างชัดเจนนอกจากนั้นก็ยังโดดเด่นในเรื่องของขนาดที่สมจริงและการให้สีที่เหมือนจริงอีกด้วยครับ เราจะไปสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภคกันก่อนครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับผลิตภัณฑ์กลุ่มสิ่งประดิษฐ์จากดินไทยรูปแบบเดิมโดยเราจะไปสำรวจกันที่ย่านท่าพระจันทร์กันครับ
อยากให้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้สมจริงมากกว่านี้เนอะเพราะเหมือนวัตถุประสงค์ในการทำก็คือต้องการเลียนแบบของจริงอ่ะ
2,500 ถึง 5,000 ไม่ซื้อเพราะว่ามันแพงเกินไป แล้วมันก็จะเป็นแค่ของที่เอาไปตั้งโชว์
日本人ではこれ買わないよ、これ。
จากผลสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภคนะคะที่มีต่อสิ่งประดิษฐ์จากดินไทยสรุปออกมาได้อย่างนี้ค่ะ60%ค่ะบอกว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะคะ25%ค่ะบอกว่ารูปแบบผลิตภัณฑ์เห็นได้ทั่วๆไปค่ะแล้วก็15%ค่ะบอกว่าราคาค่อนข้างแพงและไม่มีแพคเกจจิ้งค่ะ แสดงว่านะคะเสียงส่วนใหญ่ค่ะมองว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากกลุ่มสิ่งประดิษฐ์จากดินไทยค่ะมีปัญหานะคะก็คือเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายรองลงมาค่ะก็คือเรื่องของความแตกต่างและความหลากหลายของผลิตภัณฑ์และสุดท้ายค่ะก็คือเรื่องของราคาและแพคเกจจิ้งที่ควรมีความเหมาะสมกันค่ะ หลังจากที่ได้ยินผู้บริโภคนะคะกล่าวถึงตัวสินค้ากันแล้วนะคะทีนี้ค่ะเราลองไปฟังความรู้สึกจากคุณป้ากันบ้างดีกว่าค่ะว่าคุณป้ามีความรู้สึกอย่างไร
จากปัญหาที่เราทำผลิตภัณฑ์ออกไปที่ออกบูธเนี่ยค่ะ พอลูกค้าเห็นก็บางคนเขาก็บอกอุ๊ยอันนี้ก็มีแล้ว ไอ้นี่ก็ไม่รู้จะไปทำอะไร ไอ้นี่ก็ เอาไปทำอะไรบางคนไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรอ่ะ จากจุดนี้ซึ่งเรานั่งทำงานข้างในบ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย อยากจะให้รายการกระตุกต่อมคิดเนี่ยช่วยเอาไปคิดแล้วพัฒนาให้เราอะค่ะ
โอ้ยอย่าเพิ่งเครียดไปครับคุณป้า เดี๋ยวผมจะแนะนำทีมนักคิดสายพันธุ์ใหม่ ผู้เป็นเจ้าของมันสมองซีกซ้ายของเรา ผู้ที่จะมารับหน้าที่คิดวิเคราะห์ และวางแผนในการช่วยเหลือคุณป้า และพวกเขาจะเป็นใครบ้าง ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันก่อนเลยครับ นำทีมโดย คุณเกรียงไกร กาญจนะโภคิน และลูกทีมของเขานั่นก็คือดร.ชำนาญ งามมณีอุดม อาจารย์ประจำวิชาจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ วิทยาลัยพาณิชยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา คุณณัฐวีวชิระทวีพัฒน์ Division Manager Business Innovation Department โอสถสภา Holding Company Limited คุณอดีฟิตรี ประพฤติสุจริต ผู้พัฒนาเว็บไซต์ macdd.com และ mytreespace.com เรามาดูนักคิดจากทีมสมองซีกซ้ายของเรากันเลยนะครับ ว่าหลังจากที่พวกเขาได้รับโจทย์กันไปแล้ว แต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
ทุกวันนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเขาเปิดตลาดขายเฉพาะในโอท็อปอย่างเดียว ซึ่งพอมันเปิดตลาดแค่ในโอท็อปเนี่ยมันก็คือตลาดในประเทศแม้จะได้ฝรั่งมาบ้างแต่ราคามันก็คงไม่ได้หนีกันมาก
การระดมสมองของทีมการตลาดจะเริ่มจากการมองที่กลุ่มเป้าหมายกันก่อนครับ
ฝรั่งเนี่ย
อืม
เขา treat งานศิลปะ
คุณขอ
เมื่อกี้ผมเสริมพี่นิดหนึ่งเมื่อกี้คุยกันเรื่องแลนด์มาร์กแล้วนะผมมีอีกแนวคิดหนึ่งคือขายแนวคิด แนวคิดของความเป็นไทย คนต่างชาติมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยติดใจชีวิตคนไทย ติดใจรอยยิ้ม
คำว่าฝรั่ง
Land of Smile
อืม
เนี่ยแล้วก็อาจจะ Land of Smile และมียิ้ม
มียิ้มมี
อืม
เป็นคนไทยยิ้ม
คนไทยที่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
แค่นี้ก็รู้แล้วพอบอก Land of Smile นี่ใครๆก็รู้ว่าคนไทย
ทางการตลาดมองกลุ่มเป้าหมายไปยังนักท่องเที่ยวต่างชาตินั่นเอง เมื่อได้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว คราวนี้ก็ลองมาวิเคราะห์ประเภทของสินค้ากันบ้างครับ ว่าแบบไหนจะเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด
คือถ้าเรามองว่าพวกนี้เป็นของที่ระลึก
นี่ไง ทำยังไงไมเกรน
คือ ผมกำลังมองว่าถ้าคุณป้ายังทำอยู่ ในตลาดตรงนี้อยู่เนี่ย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกนะครับของฝาก ราคาจะไม่หนีตรงนี้มาก
อืม
ถ้า made to order ราคาก็จะต้องถูกกดอยู่ดีเพราะเขาต้องไปขายต่อ
อืม
อืม
ถูกไหมครับหรือเขาจะไปทำอะไรต่างๆแต่ถ้า
ค่ะ วันนี้
มาดูตรงนี้ผมว่าเริ่มน่าสนใจ ทำให้มันเป็นคอลเลกชันทำให้มันมีเพิ่ม value ของคุณค่าของงานอันนี้ ให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
สรุปแล้วจะแบ่งประเภทของสินค้าออกเป็น 3 กลุ่มครับ ได้แก่ 1. กลุ่มของฝากของที่ระลึกหรือ souvenir 2. กลุ่มสำหรับนักสะสมหรือ collector และ 3. กลุ่มที่ผลิตตามสั่งหรือว่า made to order นั่นเอง แต่กลุ่มที่นักการตลาดของเรามองว่าน่าจะเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดไปสู่กลุ่มเป้าหมายชาวต่างชาติมากที่สุดคือ กลุ่มสำหรับนักสะสมหรือ collector นั่นเองครับ แล้วอย่างเนี้ยเรื่องของแบรนด์ล่ะครับ
เอาคุณป้าเนี่ยแหละมาเป็นชื่อแบรนด์เลยแล้วก็ทำยังไงให้มีความเรียกว่ามี value ฮะว่าคุณป้า คนนี้ซึ่งถือว่าเป็น artist เป็นคนที่พัฒนาตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องทำยังไงให้มีคุณค่าตรงนี้ขึ้นมาก่อนเป็นเสมือนแบรนด์แล้วพอจากตรงนี้เนี่ย คุณป้าจะทำอะไรได้แตกลายออกมาได้อีกเยอะแยะไปหมดปัญหาคือ การผลิตที่ไม่เพียงพอแล้วไม่มีทางทำได้เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือ
อืม
เราก็เอาจำนวนที่มันเป็นข้อ limit เนี่ยกลายมาเป็นจุดขายซะ packaging เนี่ยทำกล่องไอ้กล่องแบบสีน้ำตาลนี่แหละแต่มีไซส์ที่รู้เลยว่าผลิตของอะไรก็ได้ต้องอยู่ในไซส์นี้เท่านั้น
ทางการตลาดปรับเปลี่ยน packaging คุณป้าให้มีมาตรฐานมากขึ้น แล้วอย่างนี้ในเรื่องช่องทางการสื่อสารกับลูกค้าล่ะครับ จะใช้วิธีไหนดี
ผมว่า potential ที่แกจะเอาไปทำเป็น online marketing เนี่ยมีค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วผมเจาะทางเทคนิคนิดนึง ไม่ว่าจะเป็น keyword เรื่องของการทำ Search Engine Marketing นะฮะใส่เข้าไปใน Google หาแบบเนี้ย ทำได้สบาย ของแต่ละชิ้นก็ไม่จำเป็นจะต้อง มีแพ็คเดียว ป้าแกอาจจะทำเป็นตะกร้าเปล่าๆ หรือว่าชั้นเปล่าๆนะครับ แล้วก็ให้ user เนี่ย ลากแต่ละชิ้นมาวางเป็นของตัวเองเงี้ยฮะผ่านหน้าเว็บใช่ไหมฮะกดออเดอร์เลย
จากการระดมสมองทางการตลาดของเราได้ข้อสรุปดังนี้ครับ 1. กลุ่มเป้าหมายจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 2. ประเภทของสินค้า เน้นไปที่ทำเป็นของสะสม ซื้อได้หลายครั้ง จะซื้อแยกชิ้น หรือรวมเป็นชุดก็ได้ โดยเลือกใช้สถานที่สำคัญของไทยมาดึงดูดชาวต่างชาติ 3. ใช้ตัวคุณป้าเองเป็น branding 4. ปรับเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน และ 5. ใช้สื่อออนไลน์เป็นช่องทางการสื่อสารกับผู้บริโภค เนื่องจากสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทั่วทุกมุมโลกนั่นเองครับ และคราวนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะได้เจอกับทีมนักคิดจากสมองซีกขวาของเราแล้วล่ะครับ ดูสิว่าจะช่วยคิดพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ออกมาให้โดนใจได้แค่ไหน เราไปทำความรู้จักกับเจ้าของมันสมองซีกขวากันก่อนดีกว่านะครับ นำทีมโดย คุณเกรียงการกาญจนะโภคิน คุณต่อสันติสิริ ประธานกรรมการบริษัทนูตคอมมิวนิเคชั่นจำกัด คุณศักชัดศิวะบวร กรรมการผู้จัดการบริษัท iDesign Publishing จำกัด และคุณจริยดีธรรมวิทย์ ผู้จัดการโครงการฝ่ายพัฒนาเครือข่ายธุรกิจของ TCDC ครับ
อันเนี้ยผมว่ามันก็มี character คือเราดูคนไทยอะรู้ปั๊บว่านี่คือของเรียกว่าของไทยใช่ไหมฮะแต่ผมว่าฝรั่งต่างชาติอาจจะไม่รู้แต่ถ้าสมมติเรา เป็นแบบ ยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพ
ครับ
นะฮะแสดง character ของไทยชัดๆไปเลย
เพราะฉะนั้น ผมเพิ่งเจอเพื่อนฝรั่งนะฮะเวลามาจากเมืองนอกเนี่ย คือเขาก็เห็นในพวกไทยๆเยอะเขาก็ไม่ได้ ก็ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้เหมือน souvenir ทั่วๆไป แต่พอเจออะไรที่มัน รายละเอียดมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่บ้านเขาไม่มีแล้วฝีมือเดี๋ยวนี้เครื่องจักรหมดแล้วเนี่ย หัวโขนเล็กๆลายวัดหรือว่า อะไรเงี้ยฮะอะไรที่มันเป็นดอกไม้ที่เป็น อย่างเงี้ยเขาจะ appreciate มากเพราะว่า บ้านเราบ้านเขาฝีมือสู้ฝีมือบ้านเราไม่ได้แล้วถ้าเราจะเป็นให้เป็น collector's item เนี่ยนะฮะให้เป็นแบบ เจาะตลาดให้แพงขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้อง ฝีมือจัดๆฝรั่งเห็นแล้วแบบขี้เกียจ copy ฝีมือเนี่ยถึงแม้ว่าคุณป้าจะเก่งแต่ก็ไม่ถึงกับ มีอยู่คนเดียวในโลกนี้นะฮะประเทศอื่นเขาก็ทำเหมือนกัน แล้วก็พอมาดูว่าตลาดเราควรจะเป็นยังไง นะฮะเอาคิดว่า ก็น่าจะทาง marketing brief มาแล้วนะฮะว่าเป็นทางด้าน collect เป็น collector ให้กับคนเก็บมากกว่าที่จะ ขาย mass เกินไปนะฮะ ให้ดูเป็นของมีค่ามากๆแล้วก็อีกดูอีกข้อหนึ่งก็คือ แล้วใครจะซื้อนะฮะถ้าเรา ตั้งใจจะ export เนี่ย เราก็ต้องดูว่าฝรั่งเขา need อะไรนะฮะจาก3ข้อนี้เราก็สรุปกันว่า มันน่าจะเป็นสิ่งที่ฝรั่ง copy ไม่ได้ เป็นสิ่งที่ฝรั่งเห็นแล้วมีคุณค่ามาแล้วอยากจะเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยนะฮะ
ด้านครีเอทีฟของเราเน้นไปในเรื่องความเป็นไทยครับ
แต่วิธีสำคัญนอกจากนี้นอกจากตัวดีไซน์ที่ปั้นออกมาแล้วเนี่ยมันคือวิธี display วิธีที่เราจะ display ให้เขาน่าสนใจครับคือการเล่าเรื่อง การเล่าเรื่องบางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องดีไซน์ตัว display เข้ามาช่วยแล้วครับว่า ถ้าวัดเนี่ยมันอาจจะต้องมี ยกออกพบอะไรได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับมันจะเล่าเรื่องแล้วก็ story to tell ที่จะทำให้เขาจำเป็นจะต้องซื้อเพราะมันหาที่ไหนไม่ได้เนี่ยครับมันจะช่วยเราได้มากนะครับกับสมมุติว่า collector นะครับเขาซื้อไปแล้วเนี่ย สมมติเรามี display หนึ่งถูกออกแบบไว้ ซื้อ product เข้ามาเติมก็ยังได้อีกหรือว่า display อีกอย่างหนึ่งสามารถจะบอกเล่าเรื่องได้ว่าอันนี้มันจะต้องทำอะไรเข้ามาประกอบ กับของจิ๋วเหล่านี้
เจ๋งจริงๆเลยนะครับไอเดียแยกส่วนประกอบแบบจิ๊กซอว์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างเนี้ยไม่ว่าจะขายแยกชิ้นหรือรวมเป็นชุดคุณป้าก็สบายเลยครับ
ถ้าสมมติเราโฟกัสไปที่ วัดพระแก้วเลย ซึ่งใน element ในวัดพระแก้วเนี่ยมันสร้าง story ได้เยอะ มันก็จะมี element ข้างในจะเป็นพระ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วคนไปอยู่แล้ว แล้วออกมาประทับใจ
เจอของนี่ก็ต้องเป็นชิ้นที่เล็กมากนะเพราะว่าต้องเข้าใจว่าเดี๋ยวต้องแพ็คเอากลับบ้านอีก
ไม่นะครับผมว่ามันก็เหมือนอยู่ใน souvenir shop ที่มันอาจจะวางบนโต๊ะสวยๆเห็นอันนี้เลยเห็นแบบ วัดพระแก้ว miniature
รู้สึกว่า สิ่งที่กำลังจะหายไปก็คือเกี่ยวกับ วัดไทยนะฮะหรือ ตลาดน้ำอะไรเงี้ยซึ่งจะเหมาะกับที่คุณป้าทำ
สมองซีกขวาของเราเน้นไปที่การปั้นวัดหรือตลาดน้ำสถานที่ท่องเที่ยวแบบไทยๆเราลองไปฟังความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับความคิดนี้กันดีกว่าครับ
สำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพนะคะที่ชาวต่างชาติประทับใจมากที่สุดก็คือพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดพระแก้วนะคะนักท่องเที่ยวเข้าชมวัดพระแก้ววันหนึ่งเนี่ยมากถึง 4,000 ถึง 6,000 คนโดยส่วนมากเนี่ยเป็นชาวเอเชียนะคะรองลงมาก็คือชาวอเมริกาแล้วก็ชาวยุโรปค่ะสินค้าไทยนะคะมีจุดแข็งตรงที่มีเสน่ห์แล้วก็อารมณ์ความเป็นไทยซึ่งสิ่งประดิษฐ์จากดินไทยเนี่ยก็ตอบโจทย์ในจุดนี้ได้ค่ะ
ถ้าเราทำ booklet เล็กๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการผลิตเนี่ยผมคิดว่าคนจะ
ครับ
เอาไปถูกต้องเลย
ใช่ไปโม้ต่อได้
เพื่อนฝูงมาบ้านนี่เฮ้ย
ครับครับดูสิ
โอ้โหอย่างนี้เลยแบบว่าเป็นเครื่องมือโปรโมชั่นเลยไม่รู้จะ
กว่าจะได้อันเนี้ยขนาดนี้นะ ครับ
เห็นด้วย packaging แล้วมันดูแล้วเหมือนนะเอาพลาสติกมาทำก็ได้อ่ะใช่ไหมดูอย่างเงี้ย
คือแบบนี้แพคเกจจิ้งเนี่ยไม่ได้ช่วยเสริม ตัวผลิตภัณฑ์ กับพาให้มันดูราคาต่ำลงอีก
ใช่
เราต้องการที่ให้คุณป้าเนี่ยทำของน้อยชิ้นลงแต่ unique ขึ้น แล้วเพื่อจะได้ขายในราคาที่แพงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น packaging ก็จะเป็นตัวส่วนช่วยซึ่งในแง่ของคุณป้าเนี่ย เขายังใช้คือคุณป้ายังไม่ค่อยเห็นความสำคัญในด้าน packaging เท่าไหร่คือแกก็จะเอากล่องอะไรใส่เข้าไปได้อ่ะก็ส่งไปอะไรอย่างเงี้ยคนที่ได้อาจจะแบบนี่อะไรเนี่ยหนึ่ง อาจจะตกใจเอ๊ะมันก็ไม่ได้เข้ากับ product แล้วสองของข้างในจะเสียหรือเปล่า ไม่รู้ว่าใส่ตัว cushion หรือตัวอะไรที่ป้องกันไม่ให้ตัวดินนี่แตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันคิดไปได้ต่างๆนานานะคะเพราะฉะนั้นการดีไซน์ packaging สำคัญเพราะมันเพิ่ม value ด้วย
นะครับผมว่าเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องดีไซน์กันนะครับว่า เราไป direction ไหนนะฮะก็เมื่อกี้ที่คุยกันก็น่าจะเป็นเรื่องความเป็นไทยแน่นอนนะครับก็เราจะเป็น2 direction ไหมฮะเผื่อให้คุณป้าเลือกตามความถนัด ไม่วัดก็เลือกเป็นวิถีไทย ตลาดน้ำอะไรเงี้ยนะครับ
ความคิดสร้างสรรค์จากสมองซีกขวาค่ะในการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์จาก Dinthai โดยดึงเอาเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่ชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความชื่นชมมาเป็นจุดเด่นนะคะซึ่งมีข้อสรุปดังนี้ค่ะ 1ค่ะก็คือเลือกนำเสนอของจิ๋วแบบไทยๆนะคะเน้นที่ชาวต่างชาติไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบได้นะคะเนื่องจากมีความละเอียดละออและก็ประณีตอย่างไทยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเช่นวัดไทยและก็ตลาดน้ำค่ะ2ค่ะก็คือด้านของเทคนิคการทำนะคะนำเสนอเป็นชุดจิ๊กซอว์ค่ะโดยที่จะมีการแบ่งออกเป็นส่วนๆนะคะแล้วก็ต้องซื้อสะสมจนครบทุกชุดค่ะนอกจากนั้นค่ะควรเพิ่มเรื่องของการสร้าง emotional ของผลิตภัณฑ์เข้าไปด้วยเพื่อเป็นการสร้างความแตกต่างนั่นเองค่ะและ3นะคะก็คือด้านของบรรจุภัณฑ์ค่ะปรับเปลี่ยนให้มีความเป็นมาตรฐานและมีความเป็นหนึ่งเดียวกับผลิตภัณฑ์รวมทั้งควรนำเสนอ story ควบคู่กันไปด้วยค่ะ หลังจากได้ข้อสรุป Creative Concept นะคะจากสมองซีกขวากันไปแล้วนะคะทีนี้ค่ะก็เป็นหน้าที่ของทีมดีไซเนอร์แล้วค่ะในการที่จะมาออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบให้ออกมาเป็นรูปเป็นร่างมากที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพวกเขามีไอเดียอย่างไรกันบ้างค่ะ
จากที่ได้ไปสำรวจลงพื้นที่ที่วัดพระแก้วมานะครับผมก็มองเห็นถึงความเป็นไปได้ในการออกแบบนะครับมองว่า ในตัววัดพระแก้วเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆอีกทั้ง target ของเราเนี่ย ที่เป็นฝรั่งและชาวต่างชาติเนี่ยต่างให้ความสนใจกับวัดนี้มากผมเลยมองว่าจุดศูนย์กลางของวัดเนี่ยที่เราน่าจะเริ่มออกแบบเนี่ยก็คือปราสาทพระเทพบิดรซึ่งประดิษฐาน องค์พระแก้วมรกตไว้เนี่ยมองว่าน่าจะเป็น จุดเริ่มต้นของการดีไซน์ทั้งหมด
และเรามาดูกันต่อครับว่าไอเดียไหนที่จะเข้าตากรรมการมากที่สุด
จาก concept ที่เราคิดนะว่า1แทนที่จะเราจะทำซื้อทีเดียวจบเนี่ยทำเป็นคอลเลกชัน คือไม่ใช่ทำทีเดียวทั้งวัด
อ๋อคือแยกส่วน
สามารถแยกส่วนได้ คือนอกเหนือจากทำเนี่ยเราทำ packaging ให้ดีด้วยก็เลยมองว่า เป็น book เลย
ไม่เข้าใจ
นี่ก็คือเอาสมมติเอาศาลาเนี่ยใส่เข้าไปใน book ปิดปุ๊บกลายเป็น packaging แล้วพอวางเอาสันหนังสือวางรวมกันเนี่ยจะกลายเป็น รูปวัดพระแก้วเลย
เอางั้นก็สรุป ก็เอาอันนี้แหละ
ทั้งวัดและตลาดน้ำต่างก็น่าสนใจทั้งสองแบบเลยแหละครับแต่วันนี้ทีมสมองทั้งสองซีกจะเลือกเอาวัดพระแก้วมาทำเป็นต้นแบบดูก่อนเนื่องจากยังไม่ค่อยมีคนทำครับส่วนบรรจุภัณฑ์ก็เลือกเป็นแบบหนังสือที่สามารถใส่ตัวผลิตภัณฑ์จำลองเข้าไปได้เลยโดยจะมีรายละเอียดทำเป็นบุ๊กเล็ตเล่มเล็กๆใส่อยู่ด้านในซึ่งถ้านำบรรจุภัณฑ์มาเรียงต่อกันเป็นเซตก็จะเห็นรูปวัดพระแก้วทั้งหมดที่สันหนังสือนั่นเองครับ
หลังจากทางกลุ่มได้แบบมาแล้วนะคะ ก็คิดว่ายากพอสมควรยากมาก <laughs> แต่ก็ต้องพยายามค่ะพยายาม
สำหรับขั้นตอนการทำวัดพระแก้วดินจิ๋วของเรานั้นต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับเพราะจะต้องอาศัยความชำนาญและความประณีตเป็นพิเศษซึ่งระยะเวลาในการทำต้องใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์ต่อ1ชิ้นเลยนะครับกว่าจะได้ครบ9ชิ้นก็ต้องใช้เวลานานถึง2เดือนเลยทีเดียวครับในขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการทำโมเดลกระดาษขึ้นมาก่อนแล้วนำมาวัดสเกล หลังจากนั้นนำดินมาผสมสีและรีดให้เป็นแผ่นบางๆ เมื่อได้ดินที่เป็นแผ่นบางๆแล้วก็จะนำมาทาบกับโมเดลกระดาษอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำออกมาเป็นชิ้นส่วนต่างๆแล้วจึงค่อยนำมาประกอบกันที่หลังโดยจะมีการลงรายละเอียดด้วยสีเพื่อให้เหมือนจริงที่สุดหลังจากนั้นจะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนต่างๆเพื่อความสวยงามอีกครั้งหนึ่งครับ และนี่ก็คือดินจิ๋ววัดพระแก้วซึ่งมีขนาด1:210 ที่ประกอบไปด้วย9ชิ้นหลักโดยจะต้องประกอบกันจนสมบูรณ์กลายเป็นวัดพระแก้วและกลายมาเป็นแบบวัดจิ๋วในวันนี้ครับ เราไปสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภคกันครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างโดยที่เราจะไปสำรวจกันที่วัดพระแก้วของจริงเลยครับ
Wow, that's really good.
Looks like the real thing.
Really beautiful and amazing.
Ça me fait penser au palais, à la famille royale, à la richesse du pays et à la religion.
จากการสำรวจผู้บริโภคนะคะที่มีความพึงพอใจต่อกลยุทธ์การตลาดและการออกแบบผลิตภัณฑ์ของจิ๋วจากกลุ่มสิ่งประดิษฐ์จาก Dinthai ในแบบฉบับรายการกระตุกต่อมคิดนะคะพบว่า75%ค่ะบอกว่าเป็นงานฝีมือที่น่าสะสมและชอบไอเดียการต่อเป็นจิ๊กซอว์นะคะ15%ค่ะบอกว่ามีรูปแบบแพคเกจจิ้งที่เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์แล้วก็10%ค่ะบอกว่ามีรูปแบบที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่เคยเห็นค่ะ
หลังจากฟังความคิดเห็นของผู้บริโภคแล้วเราลองไปฟังความคิดเห็นของคุณวิวัฒน์เอื้อวงวรานนท์ผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์และการตลาดนิทัศน์รัตนโกสินทร์กันครับ
ถ้ามีโอกาสที่จะเป็นคนไทยเองนะครับที่ประดิษฐ์งานหัตถกรรมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วพัฒนาออกมาจำนวนที่สามารถแน่นอนได้นะครับรองรับการตลาดได้เนี่ยแล้วมา ทางอาคารก็สนใจที่จะมาให้ทดลองขายนะครับหรือมาลองวางดูผมคิดว่าเป็นการเปิดตลาดที่ค่อนข้างมีโอกาสนะครับคิดว่าถ้ามาวางเนี่ยน่าจะถูกใจคนต่างชาตินะครับเพราะของพวกนี้หนึ่งพกพาสะดวก นำกลับไปประเทศของเขานะครับไปเป็นของฝากเนี่ยผมว่าก็น่าประทับใจนะโดยเฉพาะถ้าสมมุติเป็นสถานที่สำคัญที่ขึ้นชื่ออย่างเช่นโลหะปราสาทหรือว่าที่วัดพระแก้วผมว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่รู้จักนะครับถ้าได้ของติดกลับไปเนี่ยก็ถือเป็นของฝากจากเมืองไทยที่น่าจะประทับใจครับ
แหม่งานนี้วัดพระแก้วจิ๋วของคุณป้าก็มีช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้นแล้วสิครับเนี่ยเยี่ยมไปเลย
นับว่าเป็นความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะของรายการกระตุกต่อมคิดค่ะผลจากการรวมสมองซีกซ้ายนั่นก็คือเรื่องของการตลาดและก็สมองซีกขวาก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เข้ามารวมกันนะคะทำให้วันนี้ค่ะผลิตภัณฑ์จากกลุ่มสิ่งประดิษฐ์จากดินไทยนะคะพลิกหน้าประวัติศาสตร์จากของจิ๋วแบบเดิมๆกลายมาเป็นของที่ระลึกระดับชาติที่เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่โดนใจของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นค่ะ
คราวนี้เราไปฟังความคิดเห็นจากผู้ผลิตกับโอกาสทางธุรกิจครั้งสำคัญในครั้งนี้กันดีกว่าครับว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร
ทางกลุ่มงานของเราก็ดีใจมากค่ะ ที่มี ผลงานชิ้นงานออกมาที่เป็นแนวต่างกว่าคนอื่นแล้วก็มีผลตอบรับจากลูกค้าได้ดีมาก จากจุดนี้ก็อยากจะขอขอบคุณทีมงานกระตุกต่อมคิดที่ให้เรามากระตุกพวกเราคิดอะไร มีความต่างจากคนอื่นนะคะขอขอบคุณค่ะ
สำหรับ Case Study ผลิตภัณฑ์สิ่งประดิษฐ์จากดินไทยในวันนี้มีบทสรุปอย่างไรบ้างเราไปฟังกันเลยครับ
สิ่งที่เป็นปัญหาของกรณีศึกษานี้อันนี้น่าสนใจมากแตกต่างจาก หลายๆ ครั้งที่เราทำผ่านมาก็คือ คุณป้าผลิตแล้วกำลังผลิตไม่พอขาย เพราะว่างานที่คุณป้าทำเป็นงานฝีมือ ซึ่งทำให้มีข้อจำกัดในการผลิตงานทางออกที่เราเสนอก็คือเราควรจะ ปรับตำแหน่งของสินค้าใหม่ให้เป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้นโดยจับตลาดของนักสะสมเป็นหลัก โดยเลือกการผลิต เอาแลนด์มาร์คของประเทศมาเป็น ตัว จุดขายของสินค้าซึ่งตรงนี้เนี่ยเน้นตลาดต่างประเทศและเน้นตลาดที่เป็นออนไลน์ทำออนไลน์เป็น marketing มากกว่า ในมุมของ packaging ก็ทำให้มันมีเรื่องราวมากขึ้นเป็นอยู่ในหนังสืออยู่ในสมุดเลยเอา ไอ้ตัวดินปั้นเนี่ยมาเก็บไว้ในหนังสือซึ่งจะทำให้การขนย้ายต่างๆเนี่ยทำได้ดีขึ้นแล้วก็มีเรื่องราวใส่ลงไปเรียบร้อยหมดแล้วแทนที่จะผลิตเยอะๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะผลิตได้ตามความต้องการเนี่ยมาเป็นผลิตงานศิลปะที่เนียบมากขึ้นมีมูลค่าสูงขึ้น แต่เปลี่ยนตลาดจากที่ขายให้กับนักท่องเที่ยวทั่วไปมาเป็นนักสะสม ซึ่งจะทำให้มูลค่าของสินค้ามีมากกว่านั่นเอง
คุณผู้ชมคะ และนี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของการสร้างโอกาสทางธุรกิจ ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ หรือที่เรารู้จักกันว่า Creative Economy นั่นเองค่ะ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์สามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลาของชีวิต อย่าลืมกลับมากระตุกต่อมวันละนิด แล้วไปคิดด้วยกันต่อสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ